มาเปลี่ยนรั้วบ้านที่ดูโล่งไม่มีความเป็นส่วนตัว คนภายนอกมองเห็นพื้นที่ในบ้านได้แบบนี้ ให้กลายมาเป็นรั้วตะแกรงเหล็กเจาะรูที่มีดีไซน์สวยงามและทันสมัยแบบนี้กันค่ะ รั้วตะแกรงเหล็กเจาะรูจะช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับตัวบ้าน สามารถพรางตาได้ดี ระบายอากาศได้ดี และสามารถป้องกันการปีนป่ายของขโมยได้ ดูแลรักษาง่าย ผลิตจากเหล็กขาวที่มีคุณภาพผ่านกระบวนการอบสีป้องกันสนิม วัสดุทนทานต่อสภาพอากาศ อายุการใช้งานอยู่ได้ยาวนานค่ะ รั้วระแนงบังตาเหล็กเจาะรูสล็อต นวัตกรรมที่ผสมผสานความเป็นส่วนตัว และความสวยงามได้อย่างลงตัว ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยพร้อมโครงสร้างที่แข็งแรงทนทาน ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเหมาะสำหรับทุกพื้นที่ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ